ดีค่ะ เป็นช่วงเวลาไม่ถึง6 โมงนะคะ ใกล้แล้วใกล้จะ6 โมงแล้ว บรรยากาศยามเย็นของชลบุรีนะคะเห็นปะ
หนอน
<laughs> เขาบอกว่าหนอนบอกหนอนก็คือหนอน มีหนอนที่หัวนะคะ เมื่อวานตัดผมให้หนอนในหัวออกหมดเลยเนาะ ใช่ปะ หนอนในหัวออกมามั่งเหมือนกันเนาะ มืดฟ้ามาแต่ว่าสลัวแล้วล่ะค่ะใกล้แล้ว แต่ว่ามืดไอ้ท้องฟ้าก็ไม่ถึงว่า จะมืดเต่งเลยใช่ไหมเอาพี่วิทย์ เป็นหนอนบนหัวใช่ไหม เป็นหนอน หน้าฝนก็จะเป็นลักษณะ ยุงเยอะนะคะ ยุงเยอะค่ะ แล้วตอนนี้เวลานี้ก็สวัสดีค่ะ หมดเนาะ ค่ะวันนี้คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะเห็นปะ
หนอน
<laughs> เขาบอกว่าหนอนบอกหนอนก็คือหนอน มีหนอนที่หัวนะคะ เมื่อวานตัดผมให้หนอนในหัวสวัสดีค่ะ ออกหมดเลยเนาะ ใช่ปะ หนอนในหัวออกมามั่งเหมือนกันเนาะ มืดฟ้ามาแต่ว่าสลัวแล้วล่ะค่ะใกล้แล้ว แต่ว่ามืดไอ้ท้องฟ้าก็ไม่ถึงว่า จะมืด อยู่โรงเรียนนะคะอดไม่ได้นะคะเพื่อนๆน้องติวเตอร์เป็นเหา น้องติวเตอร์เป็นเหานะคะสวัสดีค่ะ ให้เห็นเนาะวันนี้ไม่มีนะคะวันนี้ไม่มี วันนี้สลัวไปหมดนะคะ เมฆมาปิดบัง หน้าฝนก็จะเป็นลักษณะ ยุงเยอะนะคะ ยุงเยอะค่ะ แล้วตอนนี้เวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาไม่ถึง6 โมงนะคะ ใกล้แล้วใกล้จะ6 โมงแล้ว บรรยากาศยามเย็นของชลบุรีนะคะหมดเนาะ ค่ะวันนี้คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ วันนี้มีอากาศ แบบนี้นะคะมืดเต่งเลยใช่ไหมเอาพี่วิทย์ เป็นหนอนบนหัวใช่ไหม เป็นหนอน ตัดผมให้หลานชายเมื่อวานนะคะเพื่อนๆเห็นปะ
หนอน
<laughs> เขาบอกว่าหนอนบอกหนอนก็คือหนอน มีหนอนที่หัวนะคะเมื่อวานตัดผมให้หนอนในหัว ตัดผมให้หลานชายเมื่อวานนะคะเพื่อนๆ เป็นช่วงเวลาไม่ถึง6 โมงนะคะ ใกล้แล้วใกล้จะ6 โมงแล้ว บรรยากาศยามเย็นของชลบุรีนะคะ วันนี้มีอากาศ แบบนี้นะคะ มืดเต่งเลยใช่ไหมเอาพี่วิทย์เป็นหนอนบนหัวใช่ไหม เป็นหนอน หันหัวเจอไข่เต่งเต่งเลยนะคะเพื่อนๆ เจอไข่เต่งเป็นช่วงเวลาไม่ถึง6 โมงนะคะ ใกล้แล้วใกล้จะ6 โมงแล้ว บรรยากาศยามเย็นของชลบุรีนะคะเห็นปะ
หนอน
<laughs> เขาบอกว่าหนอนบอกหนอนก็คือหนอน มีหนอนที่หัวนะคะ เมื่อวานตัดผมให้หนอนในหัว เป็นช่วงเวลาไม่ถึง6 โมงนะคะ ใกล้แล้วใกล้จะ6 โมงแล้ว บรรยากาศยามเย็นของชลบุรีนะคะ ตัดผมให้หลานชายเมื่อวานนะคะเพื่อนๆเห็นปะ
หนอน
<laughs> เขาบอกว่าหนอนบอกหนอนก็คือหนอน มีหนอนที่หัวนะคะ เมื่อวานตัดผมให้หนอนในหัววันก็แดดร้อนบางวันก็พระอาทิตย์ก็ ใกล้ตกดินทุกครั้งจะเป็นพระอาทิตย์ตกดินจะส่องสอด แสง ผมยาวมากเลย รู้ไหมเขาเป็นอะไรคะ ติดเหาน้องๆผู้หญิงมาค่ะ บางวันก็แดดร้อนบางวันก็พระอาทิตย์ก็ ใกล้ตกดินทุกครั้งจะเป็นพระอาทิตย์ตกดินจะส่องสอด แสง ผมยาวมากเลย รู้ไหมเขาเป็นอะไรคะ ติดเหาน้องๆผู้หญิงมาค่ะ หันหัวเจอไข่เต่งเต่งเลยนะคะเพื่อนๆ เจอไข่เต่งมืดฟ้ามาแต่ว่าสลัวแล้วล่ะค่ะใกล้แล้ว แต่ว่ามืดไอ้ท้องฟ้าก็ไม่ถึงว่าจะมืดฟ้ามาแต่ว่าสลัวแล้วล่ะค่ะใกล้แล้ว แต่ว่ามืดไอ้ท้องฟ้าก็ไม่ถึงว่า จะมืดวันนี้มีอากาศ แบบนี้นะคะมืด หน้าฝนก็จะเป็นลักษณะ ยุงเยอะนะคะ ยุงเยอะค่ะ แล้วตอนนี้เวลานี้ก็บางวันก็แดดร้อนบางวันก็พระอาทิตย์ก็ ใกล้ตกดินทุกครั้งจะเป็นพระอาทิตย์ตกดินจะส่องสอด แสงให้เห็นเนาะวันนี้ไม่มีนะคะวันนี้ไม่มี วันนี้สลัวไปหมดนะคะ เมฆมาปิดบัง มืดฟ้ามาแต่ว่าสลัวแล้วล่ะค่ะใกล้แล้ว แต่ว่ามืดไอ้ท้องฟ้าก็ไม่ถึงว่าจะมืดปะ
หนอน
<laughs> เขาบอกว่าหนอนบอกหนอนก็คือหนอน มีหนอนที่หัวนะคะ เมื่อวานตัดผมให้หนอนในหัว ตัดผมให้หลานชายเมื่อวานนะคะเพื่อนๆหัวออกหมดเลยเนาะ ใช่ปะ หนอนที่หัวออกมามั่งเหมือนกันเนาะ ให้เห็นเนาะวันนี้ไม่มีนะคะ วันนี้ไม่มี วันนี้สลัวไปหมดนะคะ เมฆมาปิดบังหมดเนาะ ค่ะวันนี้คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ มืดฟ้ามาแต่ว่าสลัวแล้วล่ะค่ะใกล้แล้ว แต่ว่ามืดไอ้ท้องฟ้าก็ไม่ถึงว่า จะมืดปะ
หนอน
<laughs> เขาบอกว่าหนอนบอกหนอนก็คือหนอน มีหนอนที่หัวนะคะ เมื่อวานตัดผมให้หนอนในหัว วันนี้มีอากาศ แบบนี้นะคะ มืด ฟ้ามาแต่ว่าสลัวแล้วล่ะค่ะใกล้แล้ว แต่ว่ามืดไอ้ท้องฟ้าก็ไม่ถึงว่า จะมืด วันนี้มีอากาศ แบบนี้นะคะ มืด หน้าฝนก็จะเป็นลักษณะ ยุงเยอะนะคะ ยุงเยอะค่ะ แล้วตอนนี้เวลานี้ก็ วันนี้มีอากาศ แบบนี้นะคะ มืดบางวันก็แดดร้อน บางวันก็พระอาทิตย์ก็ ใกล้ตกดิน ทุกครั้งจะเป็นพระอาทิตย์ตกดินจะส่องสอด แสงสวัสดีค่ะ บางวันก็แดดร้อน บางวันก็พระอาทิตย์ก็ ใกล้ตกดิน ทุกครั้งจะเป็นพระอาทิตย์ตกดินจะส่องสอด แสง หน้าฝนก็จะเป็นลักษณะ ยุงเยอะนะคะ ยุงเยอะค่ะ แล้วตอนนี้เวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาไม่ถึง6 โมงนะคะ ใกล้แล้วใกล้จะ6 โมงแล้ว บรรยากาศยามเย็นของชลบุรีนะคะ ตัดผมให้หลานชายเมื่อวานนะคะเพื่อนๆเห็นปะ
หนอน
<laughs> เขาบอกว่าหนอนบอกหนอนก็คือหนอน มีหนอนที่หัวนะคะ เมื่อวานตัดผมให้หนอนในหัว มืดฟ้ามาแต่ว่าสลัวแล้วล่ะค่ะใกล้แล้ว แต่ว่ามืดไอ้ท้องฟ้าก็ไม่ถึงว่า จะมืด ตัดผมให้หลานชายเมื่อวานนะคะเพื่อนๆ คันหัวเจอไข่เต่งๆเลยนะคะเพื่อนๆ <laughs> เจอไข่เต่ง หน้าฝนก็จะเป็นลักษณะ ยุงเยอะนะคะ ยุงเยอะค่ะ แล้วตอนนี้เวลานี้ก็ วันนี้มีอากาศ แบบนี้นะคะ มืดบางวันก็แดดร้อน บางวันก็พระอาทิตย์ก็ ใกล้ตกดิน ทุกครั้งจะเป็นพระอาทิตย์ตกดินจะส่องสอด แสงปะ
หนอน
<laughs> เขาบอกว่าหนอน บอกหนอนก็คือหนอน <laughs> มีหนอนที่หัวนะคะ เมื่อวานตัดผมให้หนอนในหัวปะ
หนอน
<laughs>